ลอก หลอกลอกมาหาอีกแล้ว ลอกน้อยมาหาอีกแล้วครับท่าน ลอกน้อยซ่อนตัวอยู่ไหน เจ้าขี้ดื้อ เอาขี้ดื้อ ขี้ดื้ออยู่ตรงนี้แล้ว ขี้ดื้อทำอะไร ขี้ดื้อทำอะไร ขี้ดื้อมาหา น้องดื้อมาหาอีกแล้ว น้องดื้อกินกล้วยครับวันนี้น้องดื้อกินกล้วย น้องดื้อหางไอ้ดำๆของเขาหายไปแล้วนะคะเพื่อนๆ หางพุ่มสีดำเขาหายแล้วค่ะ ไม่รู้หลุดเองหรือว่ายังไงนะคะเนี่ยค่ะ น้องลอกกินกล้วยนะครับ น้องลอกคิดถึงพี่ๆไหม พี่ๆที่ชอบดูน้องลอกอะ่ะ ตอนนี้น้องลอกก็เป็นดารานะคะ ดาราในคลิปนางน้อยบ้านสวนเนาะ น้องมาหาทุกวันเลย น้องหิว น้องขอกินก่อนนะ น้องขอกินก่อนนะครับ น้องรอกครับ พี่ๆ มาชมน้องลอกเหรอครับ น้องลอกเป็นดาราแล้วนะครับ น้องลอกก็จะผุบผุบโผล่ในช่องของนางน้อยบ้านสวนนะคะ เพราะว่าส่วนมากนางน้อยบ้านสวนก็ออกไปเที่ยวเนาะ ก็เวลาอยู่บ้านก็มาถ่ายน้องลอกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ มาถ่ายน้องลอกให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่จริงๆแล้วน้องลอกเข้ามาหาทุกวันนะคะ เวลานางน้อยบ้านสวนไม่อยู่ก็จะทิ้งกล้วยนะคะ ทิ้งถั่วไว้ให้เขาได้กินนะคะ ทุกคน ก็จะซื้อกล้วยมาทิ้งแล้วมาวางไว้เนี่ยค่ะ บนคอมแอร์นะคะ เพื่อนๆที่เขาจะมาประจำเนาะเขาก็จะมาตรงนี้ประจำนะคะ น้องรอกของเราเนาะน้องมาหาทุกวันเลย วันนี้น้องก็หิวนะ กินเยอะนะวันเนี้ยทั้งกล้วยทั้งถั่วนะคะเพื่อนๆ ทั้งกล้วยทั้งถั่ว ดาราหน้ากล้องของเราเนาะนี่ค่ะ หางนางก็จะหลุดไปแล้วนะคะ หางสีดำไปไหนจะเข้าบ้านอีกแล้วเหรอจะเข้าบ้านอีกเดี๋ยวอยู่โอ้โหความสามารถของกระรอกนะคะ ทุกคนน้องโชว์ใหญ่เลยนะคะ น้องโชว์ใหญ่เลยครับ ผมจะมี FC ไหมนะ ผมจะมี FC ไหมครับ น้องรอกจะมี FC ไหมเนี่ยเกาะไหลแล้วค่ะ ผมจะมี FC ไหมนะ ผมจะเข้าบ้านอีกแล้ว ผมจะเข้าบ้านอีกแล้วครับโอ้โห ผมจะเข้าบ้านอีกแล้ว แต่นางน้อยบ้านสวนไม่ให้เข้านะคะ เพราะว่าน้องดื้อ น้องดื้อมาก กลัวไปกัดโน่นกัดนี่นะคะ ทุกคนกระรอกชอบแทะนะคะ ต้องเลี้ยงนอกบ้านนี่แหละค่ะ เลี้ยงนางนอกบ้านเอาเนาะ ไปไหนแล้วน่ะ เอ้านึกว่าไปแล้ว นึกว่าไปแล้ว อุตส่าห์ bye bye FC อุตส่าห์ bye bye FC แล้ว อุตส่าห์ bye bye FC แล้วเนี่ย โอ้ลมเย็นค่ะ อุตส่าห์ bye bye FC แล้วครับ รอกโอ้โห รอกกินโชว์พี่ๆอีกแล้ว กระโดดใส่กันอีกแล้วเข้าไม่ได้แล้วเข้าไม่ได้แล้วนะปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะเจ้าดื้อเจ้าดื้อจะเข้าไปไหนไปซ่อนอาหารเหรอ เจ้าดื้อจะเข้าไปซ่อนอาหารน่ะไม่ให้เข้าหรอก น้องดื้อน้องจะไปกัดของนางน้อยบ้านสวนหมดนะ น้องดื้ออ่ะ เดี๋ยวไปกัดนะ ความดื้อของน้องดื้อนะคะโอ้อันนี้น้องดื้อมันเล่นด้วยนานแล้วเนี่ย น้องดื้อจะโชว์ตัวทุกหนทุกแห่งนะเนี่ยอาเชฟเดี๋ยวก็กระโดดใส่ อึ๊บอีกแล้วครับ หนูจะไปไหน น้องลอกจะไปไหน น้องลอกจะเข้าบ้านไปไหน เดี๋ยวเอากล้วยให้นกก่อนนะคะทุกคนยอมกันเลยทีเดียวไม่ยอมกันเลยทีเดียว กระโดดใส่นะครับ หาอะไร ลอกหาอะไรอ่ะ วางไว้เยอะเขาก็จะมากินนะไหนแล้วก็ลอกก็ไปกินแล้วนะคะ โอ้โหน้องลอกกินอะไรเนี่ย น้องลอกโชว์ใหญ่อีกแล้ว น้องลอกเล่นใหญ่นะคะไปแล้วน้องลอกเล่นใหญ่ไปละ ไปแล้ว เผลอๆก็ไป เล่นซ่อนแอบกับน้องลอกนะคะเพื่อนๆ โอ้ยไวมาก หากันไม่เจอแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ